อ่าครับคลิปที่สองครับสำหรับเอาปลามาลงบ่อ อ่า
โอเอ็น
โอเอ็น ฟิชชิ่งครับบ่อสปิวสปิวชิงหลิวขอนแก่นนี่แหละครับ อ่าอยู่บ้านหนองหินนะครับอยู่ใกล้ๆตัวเมืองขอนแก่นครับ อยู่ใกล้ตัวเมืองขอนแก่นมื้อนี้ครับ เอาปลาเจ็ดครับปลาเจ็ดล้วนๆครับยี่สกล้วนๆ ครับ หายากครับยี่สกรุ่นนี้รอดตายครับ หันบ่เป็นปลาดุกอุยรุ่น แปดกิโลกินมันบ่ได้ครับ มันเอาตัวรอดมันแล้วครับ น้องบัวน้อยน้องบัวน้อยก็อัดลงหลายแล้วว่านนี่เดี๋ยว ผมก็จะลงคลิปให้เบิ่งนะครับว่า ผมอัดลงหลายปานใดครับ ที่จริงก็ผมก็อยากเอาปลาถุงลงคือกันแห่งย่าน มันไปรบกวน ครับ พี่น้องนักกีฬาตกปลาครับ
ตัวปลาก็ใส่
ตัวปลาใส่งามครับ
สองศูนย์
เอาปอนมา
ตอนไปลูกไป
มันคือซ้ำมันคือ
น้ำมันกำลังสิ
อ่ะ ครับเอาสิท้ายให้เบิ่งจักสองคลิปด้วยครับเพราะว่า อ่ามันคลิปที่สองที่สาม มันกับปลาไส้เดียวกันหมดครับ แต่ว่าที่รู้ๆออกมาครับออกมาหลายครับออกมา แต่ละเที่ยวนี่ครับผมหลุดห้าร้อยกิโลผมบ่กล้าออกมาหรอกครับมัน เสียค่าน้ำมันรถทอกันครับ ครับอ๋อโอเคไป
ขี้ต้มเขาหมวกมัน มันสูบน้ำบกแล้ว
ยังมาบอกคักก่อนเลย เพราะว่าลากมือเข้าตายหลาย
เอาน้องนอนก็เก่า
มันบ่มีออกซิเจน ลง
เอาลงฟังเลย
โอ้ ทรงมีเอ็นก็นี่นะแม่เว้ย
เบิ่งยับไปยับออกลีออกจากกระเคียงนี่แม่
เอาแม่จึง
ไป ไป น้องจะต้องจับจุดมา
ร่วมไปน้ำเรื่อยๆแล้วเด้อ ใจเลย จับใจ นี่ ปลาเขียวเหี่ยวๆดีครับ ประเภทเจ็ดนี่บ่ใครถลอกหลายดอกครับ โอเคเอาไป ครับจะลืมครับของน้องบัวน้อยครับน้องบัวน้อยว่าที่เปิดเม็ดล้านบุญบ่ถึงครับ บ่ถึงก็แสนสี่หัวคือเขา ครับ ที่จริงอยากเปิด แมตหมื่นธรรมดา จังไดเงินหลาย <laughs> ครับ แมตหนึ่งหันได้ ได้หลายเติบครับ บอกตรงๆว่าแสนกว่าบาทแหละครับ แต่ว่าผมก็จะเอามาซื้อปลาลงให้พี่น้องอัดหมดคือเก่า ครับมันเป็นแมตเอ่อปฐมฤกษ์คือซื้อครับ ไป แมตใหญ่ครับสี่เหลี่ยมซื้อครับรายได้พอดีซ้ำแมตน้อยแล้วสิบอกให้ อ่า เม็ดน้อยๆนี่โอ้ยรายได้ดีครับ แต่ว่าบ่มีศักดิ์ศรี ซุมื้อนี่กินศักดิ์ศรีกันครับ
เล่นเม็ดใหญ่
<laughs> ครับเล่นบักแมตใหญ่ ครับ ดำราคาใส่กันถ้าตายเป็นบ่เป็นหยังครับ อ่า จักน้อยว่าอ้วนสิร้อยเปิดแมตน้อยตลอด <laughs>
มาค่ะแล้ว
เอาครับให้เบิ่งสองคลิปนี่แหละครับป่ายังเหลือหลายนะครับ ป่ายังเหลือหลายครับ
เอาลงตั้งละเอาลงตั้งเลยเอาลง
โอเคครับเอาผมเสีย สองคลิปคลิปละห้านาที
สาม
ครับป่ายังแน่นจริงๆครับ ส่วนครับป่ายังเหลือหลายครับ โอเคนะครับ